เก็บบรรยากาศสามแยกปากแซง เก็บบรรยากาศสามแยกปากแซงนะคะ อันนี้จะไปเมคโครไปซื้อปลานะคะ เป็นคลิปที่2จ้า อันนี้จะเป็นถนนสุขุมวิท ถ้าตรงไปก็ไปตราดนะคะ เก็บบรรยากาศ ขี่รถชมวิวดูบรรยากาศแบบชิลๆกันไปเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดพระพานารายณ์นะคะ พระพานารายณ์ สี่แยกพระพานารายณ์ เราจะไม่ติดไฟแดงอีก เราจะไม่ติดไฟแดงแล้วเราก็จะยูเทิร์นตรงนี้ <laughs> แต่รถก็จะมาบนปั้งพอดีเลย <laughs> สี่แยกนะคะ ไปเม็กโค ไปซื้อปลา โอ้ ฝนลงเม็ดหน่อยๆแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาขากลับไปเปียกฝนแน่เลย ตรงไปก็ไปตราดนะคะ เลี้ยวซ้ายก็เมคโคร ไปเมคโคร ไปซื้อปลาทอดหน่อย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ